โอ้กระโดดมาใส่เลย
รถมาใส่อีกตัวไหน
หนึ่งสองครับ
นะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ
อ๋อ
กระโดดมาใส่เลย
กระโดดมาใส่เลย หนึ่งสองเสียมซีได้หนึ่งสอง ปูจะให้หรือเปล่านะทุกคน สงสัยปูไม่ให้นะออกแล้วออกแล้ว โอ้ ออกมาทีละสองเลย
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับ
โอ้ สี่
สิบเอ็ดสิบสองสี่สิบเอ็ด
มีเลขอะไรบ้างเมื่อกี้มีสิบเอ็ด
มีมีหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งมาหมดเลยตัวนี้
ครับ
หนึ่งสามตัวเลย
หนึ่งสามตัวเลย
โอ้หนึ่งสองสี่หนึ่ง
ครับหนึ่งหนึ่ง
แล้วหนึ่งหนึ่งโอ้เลขหนึ่งมาเยอะมากเลย
ครับ
งวดก่อนอาจารย์จากก็หนึ่งหนึ่ง ครับคุณผู้ชมนะครับจุดธูปเสียงทายอีกรอบนะครับเมื่อสักครู่นี้จุดแล้วไม่ได้ ไม่มีตัวเลขเลยเนาะ
ไม่มีตัวเลขครับ
อ๋อ
นี่พอขออนุญาตหลวงปู่ขอขอจุดธูปไอ้ไข่ ท่องคาถาไอ้ไข่ก็
อืมกระถาไข่จะมีใช่ไหม
ได้เลย มีครับ
กระถาท่านยังไงนะกระถาท่าน
คือท่องนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติ กุมารไข่เจดีลาภะลาภาภะวันตุเมครับสาธุครับ
โอ้นี่คือกระถาจุดขอ
ขอเลขตาไข่ไอ้ไข่
อืมตะไคร่ท่านไข่
ครับไอ้ไข่
เห็นว่างวดก่อนที่ขอที่บ้านเห็นว่าเข้าสามตัวเลย
ครับ
ขอจุดที่บ้านแล้วก็ใช้กระถานี้ใช่ไหม
ครับสถานีครับ
อืมจุดได้ตัวไหนนะงวดที่บ้านมาที่บ้าน
เจ็ดสองเก้าครับ
เจ็ดสองเก้า
ครับ
แล้วตรงกับเลขแบงค์ด้วย
ครับตรงกับเลขแบงค์ด้วย
อ๋อแต่เสียดายไม่มีวาสนา
ครับ
ไม่มีโชค
ครับ ให้คนอื่นเขาถูก
อืม
แต่ตัวเองไม่ถูก
ครับเนาะสายพญานาคส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับงี้นี่จุดธูปท่านไข่ไม่ไม่ไม่ได้ขอหลวงปู่นี่ไม่ติดเลยใช่ไหม
ครับ ไม่ติดเลย
ไม่มีตัวเลขเลย
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูหลักฐานยังมีเนาะนะไม่มีตัวเลขเลยจริงๆเนาะ
ไม่มีครับ
อืมสาธุขออนุญาตเด้อหลวงปู่เด้อ ว่าลมแรงมากเลย
นี่ครับ ไม่มี
นะฮะ
นี่ครับ นี่ไม่มี
ไม่มีตัวเลขเลยเนาะโอ้ยว่างเปล่าเลย
ครับ แต่นี่ขออนุญาตแล้ว
อันนี้ขออนุญาตท่านแล้ว
ครับ
เอามาจากที่เดียวกันเลย
ครับที่เดียวกัน
อืมนี่ก็เนี่ยชมไม่มีตัวเลขเลยนะ ผู้ที่เอามาถวายเนาะ
ครับ
ที่เดียวกันไม่มีตัวเลข ครับคุณผู้ชมนะครับ มาดูตรงนี้นะครับเพราะว่า รู้สึกว่า จอมปลวกของท่านนี่ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงจริงๆนะ เนี่ยมีคนขุดไปนะครับหลายคนหลายท่านก็ขุดไปยิ่งขุดก็ยิ่งเยอะ ครับ ลมดีมากเลยครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ กระท่อมสูงนะครับ บัญจบก ตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตะรอยทูบเพาะจุดนะครับคุณผู้ชมนะครับ มีตะรอยทูบนะนี่ก็น่า นะครับงวดที่ผ่านมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเด้อเนี่ยนะ ก็มีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าข้างบนไม่แน่ใจว่าสองหรือสามนะครับเจ็ดเก้า โอ้ยนะครับไม่ใช่สองเจ็ดเก้าบ่เนี่ย งวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับก็มีคนจุดไว้นะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูด้านล่างก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูธูปเสียงทายนะครับที่ นาคน้อยท่านจุดนะครับ ผู้มีเซนส์ ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขนะครับ คุณผู้ชมนะครับไปดูตัวเลข วันนี้นะครับว่าจะได้เป็นเลขตัวไหนนะครับ มาหรือยังครับ
ได้แล้วครับ
มาแล้วอ๋อ โอ้ ขวัญเยอะมากเลย เจ็ดศูนย์เจ็ดบ่
ครับ
โอ้ เหมือนกับไม่ชัดเนาะ แต่เจ็ดศูนย์เจ็ดแน่นอนเนาะ
ครับ
อืม
นะครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เจ็ด ศูนย์เจ็ดหมดแล้ว
นั่นแหละครับ เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ชัดแจ๋วเลย
ชัดเจ๋วเลยครับบัน
ครับ
นี่นะครับ เลข ท่านไข่นะครับ เลขตะไคร่ นะครับ นาคน้อยท่านจุดนะครับได้ขอเป็นกระถาขอโอ้เจ็ดศูนย์เจ็ดชัดมาก ชัดเจนเลยนะอ่ะ ดูแบบชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ดูด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับนี่คือ ได้มาขอทำพิธีขอหลวงปู่นะครับขอพรขอโชคขอลาภติดรอบหนึ่งไม่มี เนี่ยครับหลักฐาน คือติดรอบแรกไม่มีตัวเลข เพราะอะไรครับไม่มีตัวเลขเมื่อกี้นี้
ท่านจะไม่ให้อนุญาตครับ เพราะยังไม่ได้ขอ
อืมท่านไม่อนุญาตให้เอาธูปอื่นมาจุดเลย น่าจะ ปาฏิหาริย์ท่าน
เลยต้องขออนุญาตท่าน
พอขออนุญาตปุ๊บมีตัวเลขเลยนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับชมนะครับจุดออกมาที่เดียวกันแต่ว่าจุดไม่มีตัวเลข
ครับ
แล้วพอขอปุ๊บเนี่ยมีตัวเลขเนาะ
ครับ
อืม เจ็ดศูนย์เจ็ดอ่ะแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ ผู้ที่มีเซนนะครับจุดงวดก่อนก็เก้า สองเจ็ดนะครับเต็มเต็มเนาะจุดที่บ้าน
ครับเจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
ครับ
คือรู้ได้ไหมสัมผัสได้ไหมเมื่อสักครู่นี้ รอยที่จุดเข้าไปแล้วไม่มีตัวเลข
ครับ
สัมผัสได้
สัมผัสได้ครับ
เหมือนกับหลวงปู่บอก
ครับ
นะครับผู้มีเซนนะครับ มาที่นี่รู้สึกยังไงนะปกติแล้ว สัมผัส
สัมผัสได้ก็หลวงปู่ก็ ถ้าระลึกถึงก็เหมือนท่านจะมาครับ
อืม
เหมือนท่านจะมาท่านจะ เหมือนวูบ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 มาเลยครับ
โอ้
วูบวาบวูบวาบมา
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับ เหมือนท่านมาถ้าระลึกถึงท่าน อธิษฐานถึงท่านท่านก็จะมาครับ
ครับจะสังเกตดูว่าเมื่อกี้นี้ลมไม่มีนะเวลามาถึงปั๊บลมแรงมาก
ครับ
ว่าวนี่ก็คือสังเกตดูได้เนี่ย
ครับ
ว่าวก็จะโยกไปโยกมาอย่างแรงเลยเนี่ย ทุกที่ลมจะแรงนะครับ
ลมดีมากเลยอากาศดีครับ
มาที่นี่ได้โชคได้ลาภกี่ครั้งแล้วถามจริงที่มากระท่อมสูงเนี่ย
มากระท่อมสูงเหรอ
ทั้งถูกเลขก็ถูก
นี่ก็ถูกค้าขายก็ดีครับ
ค้าขายก็ดี
ครับ ค้าขายดีครับ
แล้วที่ไปจริงๆที่ศรัทธาเหมือนหลวงปู่อยู่นี่ที่ไหนบ้างฮะที่
ที่ ที่กระท่อม ละสังขารครับ
ก็ใช่
ครับ แต่ตรงนู้นกระท่อมละสังขารรู้สึกว่าจะแรงแรงมาก
แรงไหม
ครับแรงมาก
อ๋อ
เราไปทีไรก็รู้สึกว่า ท่านจะ สัมผัสแรงมากครับ
อืม
แรงครับ
แรงมาก
ครับ ตรงนี้ก็มีมีมีเหมือนกันครับตรงนี้ก็สัมผัสได้แรงอยู่
แรงอยู่
ครับ แต่ว่าเหมือนดวงจิตท่านจะอยู่นู่นเต็มครับ ที่กระท่อมละสังขารบ้านลุนครับ แต่ตรงนี้ก็มีครับ เพราะท่านเคยมาอยู่ตรงนี้
ครับ คือนี่แหละครับหลวงปู่เราจะสัมผัสได้จริงๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ สัมผัสด้วยความรู้สึกแล้วก็ คนลุกบ้างนะครับความรู้สึกเวลาพูดถึงหลวงปู่จะมีคนลุกแล้วก็จะ มีลมแรงหรือจะทำอะไรให้เห็นนะครับแม้กระทั่งจุดธูปเสียงทายเมื่อสักครู่นี้ เอาเอาธูปท่านไขมาจุด จุดในกระท่อมหลวงปู่ไม่มีตัวเลขเลย ต้องขอขมาท่านใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ครับ
ต้องรำลึกถึงท่านแล้วก็ขอเอาธูปที่อื่นมาจุดธูปท่านไข่มาจุด ท่านจึงให้ตัวเลข เจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
ตัวเลขเจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เลขสวยเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
อืมสวยอยู่ ครับถ้ามีเวลาก็จะไปตาม อ่า ร่างที่ปูประทับเนาะ
ครับ
เราจะไปหรือว่าท่านหรือจะว่างหรือเปล่านะครับ
ครับ
เนี่ยจะดูว่า ปู่ที่ประทับร่างและเขียนยันให้นะครับแล้วก็จะไป เยี่ยมนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายคลิปได้ให้คุณผู้ชมดูหรือเปล่านะครับถ้าอนุญาตก็ถ่ายถ้าไม่อนุญาตก็อาจจะไม่ได้ถ่ายลงเนาะ นะครับ บอกคุณผู้ชมแค่นี้แหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่มีการแสดงใดๆทั้งสิ้นกับหลวงปู่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นะไม่มีการแสดงใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความศรัทธาอย่างเดียวเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีการว่าจะจัดฉากเพื่อหา
ผลประโยชน์
ผลประโยชน์แล้วก็ให้คนดูเยอะๆนะครับช่อง
ครับ
YouTube นะครับไม่ไม่ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาด้วยความศรัทธานะครับ ก็อย่างที่เห็นหลายบางท่านก็จะมี อ่าเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่สวงนะครับอาจจะทำให้ เพพ่ายตัวเองนะครับถ้าทำนะครับว่าไปการแสดงเมื่อไหร่นะครับไปจะเพพ่ายตัวเองนะครับทั้งครอบครัวด้วย นะครับย้ำนะครับหลวงปู่สวงเข้าร่างใครไม่มีการเต้นลงเต้นรำไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้ามีปุ๊บเนี่ยของปลอมทันทีแอดกล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าของปลอมทันทีนะครับถ้ามีอย่างนั้นก็ อ่าเป็นของปลอมเรื่องนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็จะพ่ายแพ้ตัวเองนะครับแล้วก็ หลวงปู่สวงท่านก็ไม่ ถ้าเข้าร่างใครไม่ว่าจะเข้าร่างพระก็ดีนะครับแต่ท่านไม่เคยที่จะ ท่านจะให้ธรรมะนะครับคุณผู้ชมจะให้ธรรมะอาจจะเขียนยันนะครับเขียนภาษาเขมรเขียนยันแล้วก็ ท่านจะทำอะไรที่เป็นปริศนาเป็นธรรมะสอนคนอย่างเดียว คือสอนให้รู้ว่า สอนโดยไม่ไม่ได้บอกว่าคำสอนท่านทำให้ดู นะครับนี่คือหลวงปู่เนาะ ก็สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมที่ชม ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับสถานหลวงปู่สวงนะครับ นะครับก็ติดตามเรื่อยๆนะครับทุกที่ แอดจะไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ชม กันนะครับ แต่บางที่อาจจะไม่ถ่ายทำนะเพราะว่าถ้าเป็นการหลอกลวงหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแอดก็จะไม่ถ่ายทำนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ มาว่าได้เนาะอ่าโอเคนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากวันนี้พี่สุทนก็อยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์พี่ กำลัง พักผ่อนอยู่นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับก็ขอบคุณ นาคน้อยด้วยครับที่มาด้วยกันวันนี้เนาะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอบ ครับขอบคุณครับขอเลขเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับเจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ดให้ออกเนาะสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ